อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านด่านตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูหมอลำนะครับ ไปชมเวทีหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเขาติดไว้ ห้ามทะเลาะวิวาทภายในงานนะครับ ปรับ ปรับสี่แสนเลยนะครับ คุณผู้ชมแล้วก็ให้สวมหน้ากากแล้วก็ให้ฉีดวัคซีนนะครับ ภายในงาน
ครับสวัสดีพี่น้อง
ทะเลาะวิวาทนะครับ ปรับสี่แสนนะครับอ่ะเข้ามาดูกันครับ
เอ่อ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่น้องชาวด่าน เอ่อ
อ่ะ
ทั้งสามหมู่ เอ่อหมู่สามหมู่สี่หมู่เก้า
โอ้โหเวทีเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เอ่อนะครับซึ่ง
อือหือ
เอ่อในการจัดงาน
ดูครับมาดูมาดูเวทีนะครับ
เอ่อป่าป่าเพื่อการศึกษาพัฒนาโรงเรียนด่านดักดง สำหรับปีนี้เป็นวันที่ยี่สิบสอง
อ่า
สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นนิมิตหมายที่ดีท้องฟ้าเปิด
มาดูเวทีนะครับทดสอบไฟแล้วนะครับทดสอบไฟแล้วครับตอนนี้
นะครับช่วง เว้นโอ้ยนะครับ รุ่นแล้วรุ่นอีกนะครับ
อ่าทดสอบทดสอบไฟแล้วนะครับ
เพิ่นให้โอกาสเท่าสำหรับการแสดงดนตรีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งเปิดฤดูกาลครั้งแรก ของภาคอีสาน ที่โรงเรียนด่านนอกดงสำหรับมื้อนี้นะครับ
อือหือ ก็สุดยอดครับ
สำหรับนะครับพี่น้องที่อยู่ทั้งหลังโรงเรียนนะครับให้ออกก่อนเด้อให้ออกไปเพราะว่าทั้งด้านเจ้าหน้าที่สังกะสีปิดเบิดเลยนะครับปิดกันว่าให้เข้าทางโรงเรียน เพราะว่ากัน ความเสียหายทางโรงเรียนนะครับให้ออกข้างนอก
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ
นะครับเพราะว่าจะเป็น สิ่งของต่างๆทรัพย์สินของทางราชการ สิเกิดก็ความเสียหาย
เดี๋ยวมาดูหน้าเวทีนะครับ
ให้พี่น้องออกไปผมมีส่วนเกี่ยวข้องทางด้าน เจ้าหน้าที่สังกะสีสิปิดล้อม ปิดบอกว่าได้นะครับให้ท่านนั้นให้ขอให้ออกไปก่อนเด้อให้ออกก่อนนะครับออกไปข้างนอกนะครับ
อ่ะมา มีคนเอาเสื่อมาจองเยอะแล้วนะครับ
ครับสำหรับงาน
นี่ครับ
เปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรแพงในภาคอีสาน ทำการเปิดที่บันดาลเป็น
นะครับสุดยอดนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับปีนี้ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งอำเภอราษีไศลก็ได้จัดงานครั้งแรกเป็นหมอลำวงแรกของเขตอีสานตอนล่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงเปิดฤดูกาล
ถือว่าเวทีสวยมากๆนะครับ
ภาคอีสานตอนล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เวทีสวยจริงๆครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ให้พี่น้องเรา มามวลมาส้ม สนุกสนานอย่างเต็มที่สำหรับวันนี้นะครับหวังว่า สิบได้รอมีการทะเลาะวิวาทมีปัญหา ใดๆเกิดขึ้นสำหรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และของมือนอกต่างๆก็ให้ขอให้พี่น้องงดไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วง เขาเปิดงานช่วงสามทุ่มกว่าๆนะครับสนามก งดไว้นะครับสำหรับเครื่องดื่มต่างๆให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการจัดงานนำครับ
โอ้เวทีสวยจริงๆครับ
ถ้าหากงานนี้สำเร็จนะครับ วัตถุประสงค์ สิบสี่ เมษายนระเบียบวาทศิลป์ลงโรงเรียนด้านดาวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับขอประชาสัมพันธ์พี่น้องได้รับทราบกัน ขอให้งานมันราบรื่นนะครับขอให้งานราบรื่นในครั้งนี้ครับ เอาเริ่มงานเป็นงานแรกครับ ของอีสานตอนล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
เวทีสวยมากๆครับคุณผู้ชม นี่คือเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีนี้แล้วหรือเปล่าครับนี่เซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับเวทีนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับนี่เซ็ตเซ็ตหรือเปล่าครับเนี่ย ใกล้เลยแม่นบ่ครับเนี่ยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว อ๋อ ตัวหนังสือที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อยู่ซ้ำนี่บ่ครับหรือขึ้นสูงอยู่ อ๋อขึ้นสูงเพิ่นบ่ทันเอาขึ้นเนาะ อ๋อเพิ่นบ่ทันเอาขึ้นครับคุณผู้ชมครับ โอ้สุดยอดมากครับดูลำโพงนะครับอือหือสวยครับลำโพง ลำโพงนี่สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แม่สุดยอดครับลำโพงสวยๆครับ ข้างนี้ สวยจริงๆครับคุณผู้ชมสุดยอดเลยเวทีของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้เวทีก็เหลือแค่เอาตัวหนังสือขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ อ่าเนี่ยพร้อมแล้วเตรียมความพร้อมแล้ว เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้กันนะครับ อือหือก็ถือว่าสวยนะครับคุณผู้ชมเวที วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แสดงนะครับแสดงสดเต็มวงนะครับที่บ้านด่านตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ ตอนนี้แสงสีก็ลองแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเอาป้ายขึ้นแล้วนะครับอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวจะเอาป้ายป้ายขึ้นแล้ว ก็สุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาฟังเสียงของลำโพงชุดนี้นะครับ มาฟังเสียงของลำโพงเครื่องเสียงชุดนี้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเสียง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ Sisaket Channel นะครับเดี๋ยวจะหยุดถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับมา ชมกันนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่าเตรียมความพร้อมแล้ว โอ้สวยงามจริงๆครับสุดยอดจริงๆ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ้านด่านตำบลสร้างปี่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ